อืม ไม่บักไง แฮกคู่
หอยเชอรี่
ก้อยหอย ปาดเป็นแต่แซ่บขนาดสีสันแบบนี้มกปลาน้อยมกปลาซิว มีลูกโดดด้วย ปาด นี่ มื้อนี้พามาหาหอยเชอรี่พี่น้อง หาหอยเชอรี่ใหญ่ๆไปก้อย น้ำลงละ
ตาสะออนเนาะ
นี่
หน่วยบักใหญ่เลยสี่หาหน่วยพอก้อยได้นี่
อยู่นี่มันหน่วยใหญ่อยู่แล้ว
โอ้ยกอดกันเป็นคู่เป็นคู่อยู่ สอง ตรงนี้อีกสาม ห้าหน่วย นะ อุ้ยสะใจ
อืม เห็นนะ ใหญ่
ได้หลายๆเอาไป เหนือจากก้อยกินแล้วก็ไปแช่ฟิตไว้เนาะบอกพี่เนาะ
อืม
อุ้ยนี่ไงอีกหน่วยนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
โอ้ยอย่าบอกนะเอามุมเดียวนี่พอก้อยแล้ว
ใส่ สงสัย ของก้อย
นี่นี่โอ้ยสองนี่หน่วยนึง
โอ้หนีบ
นี่อีกหน่วยนึง
ใหญ่ใหญ่
อีกหน่วยนึง อุ้ยอยู่นี่มีอีกมีอีกมีอีก
เป็นคู่อยู่
มีอีกสองไปสี่สองคู่โอ้ย สะใจหน่วยหอยนี่ละ
ไม่ได้ไปไกลแหละ
โอ้พุ่นนะ
นี่นะ
มีแห้งใหญ่ อืม มีอีกลูกมีอีกบ่
โอ้
โอ้ย
ยังไปใส่อยู่
สิเต็มมองเลย อยู่จุดเดียวนี่นี่
เต็มมองเลย
อยู่กลางน้ำก็ยังแต่บ่ลงดอก มันสิเปียกเลาะเบิ่งดูบ่เคนมีอีกแน่
อืม ไม่บักไง แฮกคู่
หอยเชอรี่ โอ้ยหน่วยนึง เป็นไข่เรียบร้อยละ หอยอันนี้ถ้าได้อยู่ใส่บ่มีศูนย์พันบ่มีดับ
ไข่จังว่า
ศัตรูข้าวได้นี่ได้
ไข่จังว่า อยู่นี่จะมีเหมือนเริ่ม แม่นะ
แถวนี้แม่น้ำใหญ่หน่วยมันเลยใหญ่ตาม ถ้าเป็นตามนามันก็บ่ใหญ่ปานนี้ นาบ่เคนสติ๊กก็มีอยู่แต่บ่หลายแต่ก็หน่วยบ่ใหญ่ปานนี้เนาะ
อืม มันใหญ่มาก
อืมสิเต็มโมงละ เอาเต็มโมงนี่ก็เมื่อแล้วจ้ะเมื่อต้ม
มันซื้อ
จังหน่วย
มากไง
สอง โอ้อยู่อีกฟากหนึ่งก็มี
โอ้ยมีแต่สอง
อันเดี๋ยวบอกเคนโบแม่นบทตะคุ่มตะคุ่มอยู่นี่
ก้อนหิน
บอก สี่หน่วย มีอีกไหม
โอ้โห
เฮ้ยฝั่งพี่ ปลาเตรียมลง ต้องลองมายกยอเบิ่งน้ำจนขุ่นเลยบอกเคนเลย ได้เพิ่มไหม
ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ห้าหน่วย
ห้าหน่วย ผู้อยู่ฝากคุณเนาะดำอุ้มทุ่มอุ้มทุ่มอยู่ มาขึ้นมา ไปเมื่อต้มชำนี้ก็เต็มหม้องละพอละ แกะแล้วก็ได้ตั้งหลายเด้อพอมันตัวใหญ่เนาะ
อยู่โอ้ย
เบิ่งวิธี ต้มเลยทำยังไงได้หอยเชอรี่แซ่บๆมากิน
กลับมาถึงบ้านแล้วนี่หอยที่เราเก็บมาเอาไปต้ม ต้มจนฝาเพิ่นเปิด
จนสุก
แล้วก็จะมาแกะออก
เดี๋ยวสติ๊กแยกตัวกับขี่กับใส่มันเอาไว้ให้เป็ด
นี่ อันนี้เรางัดออกจากหัว
อ่า
ออกจาก ตัวเพื่อนก่อน นี่ ห่อน ตัวใหญ่ๆเด้อ พอกี่ตัวนี่ปลาโท พอกินกับเบิด
แอน งัดออกแบบนี้เดี๋ยวสติ๊กพาแยก เอาตาออกแนวใดจ้ะ
แม่ให้สติ๊กงัดออกก่อน
สติ๊กแยกใส่แยกตัวเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่เด้อ
แต่หัวนี่
ไว้พี่ นี่ อันนี้หัวเพิ่นเนาะจ้ะนี่มันจะอยู่ข้างหลังนี่ตาเอิ้นว่าตาหอยกินแล้วเมา เฉพาะหอยเชอรี่เด้อจ้ะหอยปังกับโบเป็นดอกหอยนากับโบเป็นนี่ จกออกนี่
มันจะเป็นก้อนแข็งๆนี่แหละ
แมนจ้ะที่อยู่ข้างหลัง
เป็นตุ่มเนี่ย
นี่อันนี้หัวหอย
แล้วก็แงะออกเลย
นี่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 ลักษณะ แล้วก็มาดึงออกแบบนี้ ดึงออกแล้วเราค่อยไปล้างด้วยน้ำเกลือกับน้ำมะนาวหรือน้ำส้มสายชูจ้ะแบบนี้
หมูมันจะได้กรอบ แกะเรียบร้อยแล้วก็มาล้างด้วยเกลือ
เกลือจะช่วยเรื่องความคาวซับเอา
เศษ
ไอ้
ดินเศษหยังออก
เมน เมือกมันออกได้ดีจ้ะ เมือกหอย
คั้นคั้นไปเลย แล้วเราก็ยังจะล้างน้ำออกอยู่
สามถึงสี่น้ำจ้ะใส่เยอะๆเลยเกลือบ่ต้องย่านเค็ม
ล้างน้ำเกลือออกแล้วเนาะ ล้างไป สามน้ำสี่น้ำพอได้ แล้วก็มา ใส่มะนาวล้างด้วยน้ำมะนาว
นาว
ถ้ามี ถ้ามีบ่หลายใช้น้ำส้มสายชูก็ได้
แม่นจ้ะ มะนาวที่มันสีไปในตู้เย็นมันเย็นเกินพี่น้องจ้ะมันช้ำ
ไม่ไม่เสีย มันช้ำ
เม็ดก็เอาใส่แล้วเด้อเราค่อยคัดออกได้อยู่
<laughs> ล้างเอา
เอาความเปรี้ยวเอาความหอม ใส่หลายเท่าใดแห้งดีจ้ะมะนาว
มันทำให้หัวหอยกรอบนำ
แม่น อันดับแรกล้างน้ำเกลือแล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวถ้าบ่มีน้ำส้มสายชู ทำให้หัวหอยกรอบ และลดกลิ่นคาว คั้นนวด เลยมะนาว เสร็จแล้วก็เอาไปล้างสามถึงสี่น้ำอีกจ้ะ โอ้ยกรอบกรอบในมือเขาเลยรู้เลยมันจะแข็งแบบ
จะได้เลย
แมน
ขาวพร้อม
หอมพร้อม
อันแรกก็มาล้างน้ำเปล่า ล้างทำความสะอาดแบบนี้ ล้างจนคิดว่าสะอาดไปเลยพี่น้อง สามสี่น้ำก็ล้างโลด ล้างกัน โอ้ยสีสัน ขาวจั๊ว โอ้เพิ่น เอ็ดขายกัน โลหลายบาทอยู่เด้
โอ้โลละร้อยมาเอาเกณฑ์เทน้ำมา
นี่ แต่ความชัวร์เขาก็เอาไปล้างอีกทีนึง นี่ ล้างให้สะอาดก็เป็นอันว่าเรียบร้อยเอ็ดกินได้แบบนี้ จะมาใส่ตำซั่วแช่ตู้เย็นไว้ก้อย โอ้ยหลายเมนูเด้อกับเมนูเมนูหอยนี่ฮะ
ใส่ลาบเทา ใส่ลาบเทาผัดกะเพราย่างน้ำจิ้มซีฟู้ด
แม่
มือใหม่สิไปเอาอีกหรอกจ้ะ
ตลาดนัด ถ้าเบิ่งนี้งานไหลเรือไฟนี่ ต้องมีแหละ
ไม่ละซาว
ไม้ละยี่สิบบาทหัวหอยย่าง
เพิ่นก็ผ่าผ่าผ่าเสียบยาวๆจักหน่อยยันบ่เกินสองหัวเนาะเวลาเพิ่นผ่าเป็นชิ้นเลย
แม่น แม่นหัวใหญ่แบบนี้ฮะ เกินสองหัวสามหัวยี่สิบบาท
ใกล้แล้วเด้องานไหลเรือไฟเด้อ เชิญชวนเด้อจ้าผู้ใดอยู่ใกล้มาเที่ยวเอาเอาอีกจักสองน้ำเดี๋ยวพาพี่น้องไปซอยก้อยจ้า
มาเด้อมาเด้อ
หั่นซอยเรียบร้อยแล้วจ้าสติ๊กเอาไปคั่นน้ำบักนาวอีกเทื่อนึงแล้วก็เอามาล้างอีกรอบ มันมันมันหลายแหงเนาะบอกเกณฑ์เนาะเราสิแบ่งแช่ตู้ไว้ครึ่งต่อครึ่งไปเลยจ้ะ
แม่น โอ้หลายดีเด้ นับหน่วยได้เด้ แต่เวลาออกมาซอยทำแบบนี้หลายทำได้หลายเมนูเลยก็เลย แบ่งแช่ตู้เย็นไว้
แม่นจ้ะ
แล้วก็ที่แบ่งก้อย
อ่ะสติ๊กขอตัวตักแบ่งไว้ก่อน อันนี้
แบ่งออกครึ่งต่อครึ่ง มาได้เวลาก้อย
มะนาว น้ำมะนาว ใส่สักสองซีกก่อน คลุกส่วนผสม น้ำมะนาวก่อนแล้วค่อยใส่เครื่องปรุง นี่ก็บ่ได้หน่อยได้ดิ
บ่น้อยเด้
เรื่องกอเนี่ยบ่ต้องว่าถึง นี่แหละจ้ะกับข้าวที่เราหามาในแต่ละมื้อ ก็จะมาเป็นเมนูให้เราได้กิน อาจจะถ่ายลงคลิปบ้างไม่ถ่ายบ้าง โอ้ใส่นี่ก่อนนั่น
ข้าวคั่ว
ใส่ข้าวคั่วก่อน ข้าวคั่วนี่ก็คั่วสดๆสติ๊กคั่วแล้วสติ๊กสิเอาไปแช่ตู้เย็นไว้มันจะได้หอมนานๆ
ข้าวคั่วพริกคั่ว
พริกคั่วนี่ก็คั่วเองแต่บ่ได้ตำบดเอาเลย
ผงนัว น้ำปลา เมนูก้อย
หอมใส่ที่หลังหมูมันจะได้ไม่ช้ำ
อืมเป็นแต่แซ่บ
หอมบ่
หอม หอมข้าวคั่วใหม่ขึ้นดังนะ
หอมกิน แม่น กับข้าวนี่ถ้าอะไรที่เป็นวัตถุดิบใหม่ๆน่ะบ่ว่าเครื่องปรุงบ่ว่า วัตถุดิบ มันสิแซ่บ
อืม
ใส่หอมบัดนี้ ตะไคร้ซอย ในนี้มีผักชีใบเลื่อยใบขิงใบมะกรูด
เอา
หอมแดง
คลุกเคล้าให้เข้ากันก็เป็นอันว่าเรียบร้อยนี่ เมนูก้อยหอย แซ่บๆอีกแล้วมื้อนี้ เรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่ดิ ก้อยหอย ปาดเป็นแต่แซ่บขนาดสีสันกับนี่หมกปลาน้อยหมกปลาซิว มีลูกโดดด้วย ผักผลไม้ของเราปลูกไว้ มาแซ่บๆนำกันครับ
โอ้พี่น้องย้อนแสงพอดี
<laughs> ย่านแสง
ย้อนแสงพอดีเลยมันก็จะเป็นมืดมืด
<laughs>
มาเด้อมาเด้อบัดนี้เด้อก้อยหอยมกปลาซิว
ก้อยหอยหมกปลา
มกใบตอง
ใบมะกอกอ่อนๆ
อืม บ่เผ็ดกับลูกโดดเด้อ กินนำบ่ทัน
อืม
มันมาย้อนแสงที่จริงเนื้อมันขาวจั๊วะเอ้ยผิวมันเหลืองอร่ามเลยนี่
อืมครับ
ดกมากจะแบบ อืมลูกโด่งนี่ก็ได้ อ่ะบอกเคนถนัดช้อนมากกว่า บอกเคนตักเขาเลย
อืม หอมเครื่องสมุนไพร
แบบเนาะ อืม ยำเจอใบมะกรูดเจอใบขิง เจอตะไคร้
ตะไคร้ อืม
ปลาซิวก็เด้อ
อืม
เนี่ย อืมแต่มันมืดหน้าจอก็ได้
<laughs>
มันย้อนแสง
ไม่ใช่ มันบดนี่เนี่ย ถ้ามันบ่บดจะพอดีแดดเลยนะมุมเนี้ย ตอนเนี้ย อืม เครื่องแซ่บมากเลย
ลูกโดดจากมกปลา
เช้าก็ออกหาอยู่หากิน มันมะกอกมันก็หอม
เข้ากัน
อืม
ใบมะกอกกับก้อยหอย
เมนูลาบเข้ากัน ส่วนฝักยาวก็หน้าเฮา ปลูกไว้
อืมแบบ
หวานมากเลย
อืม อืมมันมีอยู่ต้นนึงอยู่นี่
อืมแต่มาขึ้นอยู่ทำไม
ต้นมะกอก บอกเคนเถอะติ๊กตักบ่ให้มันสูงเอาไว้กินยอด
อืมไว้กินเรื่อย
เพราะว่าหมากมันทำมันมีหลายอยู่เนาะ
ๆใช่
ไปเก็บตามข้างทางได้ทั่วไป แต่ใบมันมันที่หากินยากก็เลยมีต้นนึงไว้เนี่ย
ตอยให้เตี้ยๆตลอด ผักอ้อมบ้านเขาสารพัดแล้ว เอามันอยู่บ้านจักปีละสามสี่
สาม
สามปี ของกินอ้อมบ้านบ่มีขาด ผลไม้รากไม้ นับมื้อแหละ
สามปีเต็มเมื่อเดือนพฤษภา
<laughs>
เรากลับมาบ้านค่ะ
มีน้อยหน่ากิน มีหน่อไม้กิน
แต่นาเอส
ที่ที่ปลูกนะ
แต่นาเอสสี่ครั้ง
เออ
พอมาเดือนที่ทำนาพอดี
นามาเดือนทำนาพอดี
พฤษภา
มีมะม่วง มีลิ้นจี่ มีลำไย <laughs> มีไหม
อืม มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ
<laughs> แม่
โอ้ส้มโอยังบ่มี
ส้มโอยังบ่มี
ตะลิงปิง
มะพร้าวมีแล้ว
ตะลิงปิงหมักยม
หืมมะยงชิดมะเงาะ
ทุเรียนก็ยังบ่มี
<laughs> เออเหือน อืมให้เบอร์
อืม อืม อ้างพี่น้องสำเร็จแล้วจ้า
แม่ชาก็พาพี่น้องไปเลาะมาแล้ว เลาะก็กลับมากินนำกันคือเก่าเอาครับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจหน่อยเด้อแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า